อีกเรื่องหนึ่งเป็นอุทาหรณ์หนูน้อย3 ขวบเท่านั้นเองนะคะ ปรากฏว่าหนูน้อยคนนี้เขาไปอยู่ใกล้บริเวณที่มีคนตัดหญ้า แล้วปรากฏว่าเจอน็อตกระเด็นปักเข้าไปในตาน่าสงสารมากเลย ว่าเพจคลินิกตาหมอทัศน์เนี่ยเขาโพสต์ภาพสุดหวาดเสียวเลยนะคะ หนูน้อย3 ขวบเท่านั้นเอง โดนน็อตกระเด็นปักเข้าไปในตา เพราะว่าหนูน้อยเนี่ยไปอยู่ใกล้ตรงที่เขาตัดหญ้า ก็เลยไปโดนตาแบบนี้ ทางคลินิกก็บอกว่าสามารถเอาน็อตออกได้อย่างปลอดภัยเป็นน็อตเลยนะคะ แต่ว่าภาพมันถูกเบลอไว้ แต่ว่าเรื่องการมองเห็นเนี่ยคงต้องมาประเมินอีกครั้ง คุณหมอเขาก็บอกว่าอยากจะให้ผู้ปกครองเนี่ยดูแลบุตรหลานของท่านด้วยนะคะ ไม่ควรให้ไปเข้าใกล้ในบริเวณที่เป็นอันตรายแบบนี้ค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ